เฮ้ย
โอ้โห
ไปไหน อะไรกันครับเนี่ย
จะเปิดได้เท่ไม่ได้เลย
เออ
โอเค
<laughs> แบบเอาทำมาแบบเท่ๆแล้วมาโดนตรงผมล้ม
โอเคครับ
เนี่ย
ช็อตฮาๆหน่อยนะ
โอเคครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับ
อิคคิว เลบรอน FamilyFun อีกแล้ว
วันนี้เราก็อยู่กันที่ไหนครับพี่คิว
ที่
จังหวัดอะไร
จังหวัดนค
เราอยู่ลุงตู่
รนายกนะครับ
นครลุงตู่นะครับ
เนี่ย อะไรนะ
นครลงตู่นะครับ
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
นครนายก
เซนเซอร์ด้วยนะ
คือเราอยู่ที่นี่ palm skate park นะครับ วันนี้ก็มากันครบแก๊งครับอาแบงค์แล้วก็น้องอาแบงค์ครับอาท็อป
เออ
แล้วก็เต้เต้ก็มาโอเค
ได้ครับ
ครับตอนนี้สนามเหมือนจะเล่นฟรีครับช่วงนี้ใช่ไหมเขาบอกเล่นฟรีแต่ว่าชอบบรรยากาศคือมันอยู่ในปั๊มน้ำมันแบบปั๊มน้ำมันสวยแล้วก็มีแบบตกแต่งพวกหุ่นยนต์อะไรเงี้ย
อืม อ๋อดูบรรยากาศ
อันนี้ก็มีเหมือนเป็นแบบบอร์ดเป็นบอร์ดแล้วก็มี ATV ปลอมอยู่ไหนเรามาถ่ายรูปได้แล้วก็มีพวกบับเบิ้ลบีพวกหุ่นยนต์ต่างๆนะครับ
แต่อันนี้ดีนะ
ทำไมฮะ
ปืนอ่ะมันดีมากเลยนะ
ทำไมฮะ
ยังไงครับ
เพราะว่าพอยิงเสร็จถ้าชุดขาดมาเปลี่ยนมาเย็บจับได้นะ
ยังไงครับ เฮ้ย
ถ้าชุดทหารขาดเราก็ถอดชุดมาเราก็เย็บตรงนี้
เออว่ะเออเอ้ยเหมือนใช่เลยมันใช่เลยอ่ะ
อันนี้ก็ใช่ไงก็เอามา
เอามันใช่จริงๆเหรอ
เก้าอี้บอร์ดรถ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
ยิงเนี่ยฮะ
ยิงไปยิงไป
ตูมตูม
คือปกติแต่ทางโค้งเนี่ยมันก็โค้งเลยแต่นี่ตรงโค้งยังมีคลื่นอันนี้น่าจะยาก
อ่า อืม
ยากสุด
ต้องยากต้องดูว่าอีคิวกับเลบอนเลบอนคิดว่าเลบอนเล่นได้ไหมวันนี้ มั่นใจเหรอมั่นใจอีคิวอ่ะ
ผมคิดว่าผมเนี่ยเล่นได้แน่นอน3 รอบเนี่ยรอบแรกๆอาจจะไปหยุดกลางๆหรือไปหยุดแรกๆแต่แบบอาจจะไปสัก5 รอบก็ได้แหละคิดแบบนี้เพราะว่าเราชินไง
อ๋อ
คือแบบเรายิ่งไปสมมุติเราไปตรงนี้เราถึงจุดที่1อ๋อแล้วเราไปอีกอ๋อจุดที่1เรารู้แล้วว่าเราล้มตรงนี้เราก็ไปจุดต่อไปได้
โอเค
โอ้ เออ
เฮ้ยทำไมมันดูสูงยังเลยอ่ะ จังหวะแรกที่ขึ้นมาคือตกใจเลยว่าทำไมมันดูแบบบึ๊บบึ๊บบึ๊บเห็นไหมคือมันแบบบึ๊บบึ๊บบึ๊บแล้วก็มันจะให้เรา speed ความเร็วเพราะว่าปกติ pump track มันอาจจะวืบวืบให้มันท่าสวยให้มันแต่เนี่ย
ค่อยๆใช่ไหม อ๋อ
หน้าเราเองเนี่ย
ปลาใครจะรอคนแรก
ไปก่อนเลยจริง
ไป ไปแล้วครับ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยไปแล้ว
เอาดิ
แล้วเป็นยังไง
อีกที
จังหวะตอนนั้น
อีกที
ฟึบเลยอะ
เดี๋ยวนะ อีกทีนี้หรือเอ้ยพักก่อน
นิดนึง
บวกไอ้แบงค์ดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปเตี้ยๆก่อนต้องชิมลางก่อน
เดี๋ยวขอดูแบงค์หน่อย
ไปกับแบงค์
เออแบงค์ไปแล้ว
ยังไงครับผู้กล้า
ตรงเนี้ย
เฮ้ย
รอด
หน้าบอร์ดยกหน้าเลยอะ
เฮ้ย
แบงค์มือโปรยังดู ต้อง ลุ้นอยู่นะ
ได้เออแบงค์ไปนู่นแล้ว
เราเหมือนเรามาเดินขวางทางเขายังไงไม่รู้
ว้าวแบงค์ไปนู่นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเอาแบงค์มาเรื่อยๆเลยว่ะ
ผมคิดว่าน่าจะผิดตรงนี้
ตรงนั้นเหรอนั่นแหละเอ้ย
ขนาดแบงค์ยังไม่ได้น่าจะ
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
ฮะ
ทำไมถึงรู้ว่าแบงค์จะล้มตรงนั้น ฮะ
ยังอีก
ยังอะไร
ยังอีกยังไม่หลบไปอีกผมจะเล่น
ยัง เอาก็โทษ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 ที
โอ้ย
ครับมาดูครับ ว่าเลบอนจะทำได้ไหมป้ายเลบอนป้าย ครับน้องเลบอนไปแล้ว โอเคครับเลบอนไปแล้วครับ เฮ้ยเลบอนพอได้อยู่นะเนี่ย ว้าว โอ้เลบอนมาแล้วติดโค้งนั้นพอดี ปึ๊บ ไปแล้วครับเลบอน โอเคครับเลบอนไปแล้ว เฮ้ยเลบอนได้อยู่นะเนยได้ไหมครั้งแรก
ขึ้น ได้แต่ดูดิดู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 นู่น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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เลบอนเขามีความตั้งใจมากเลย
ความกล้าจัด เฮ้ย เอาหน่อยเลยบอลเอาหน่อย
บอลสู้สู้บอลสู้สู้
ยังไง
โอเคเลบอนพลาดแล้วหลบออกมาครับพี่เข้าไปแล้วเฮ้ยเลบอนทำไมเลบอนเล่นได้ลูก
เพราะว่ามันใช้สูตรย่อยืดเร็วๆ
ครั้งแรก อ๋อยอดยืดเลยเราจะทำได้เหรอครับสุดยอดมากเลย
มันจะแรงครับ
โอเคเลบอนจะไปอีกรอบไหมครับ
ใช่ครับผมจะไปอีกรอบ
โอเค โอ้เลบอนสุดยอดครับ สวยครับบอลสวย เฮ้ยเลบอนสุดยอดเลย โอเคไม่เป็นไรเลบอนไปลงจากตรงนู้นมาดอนบอลลงตรงนู้นมา ลงได้ไหม มั่นใจเปล่า มา โอเคครับมาดูน้องเลบอนครับ สวย โอ้โห ทำไมหงายอย่างนั้นอ่ะ ทำไมต้องหงายท้องงั้นเลยเหรอ ฮะ
คือตัวมันไปเองครับ
กำลังเท่เลยนะ
ตัวมันไปเองอ่ะ
เจ็บไหมครับหรือว่าพอ safety
ไม่ครับมัน
ใส่ safety แล้วไม่เจ็บเลย
แล้วผมอยู่ได้ครับมัน ที่สองก็ช่วยได้นะครับ
โอเคต้องใส่ safety ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับไปดูนู้นเลย น้องเลบอนเล่นมาแล้วขานิตาไอคิวมั่งมั่นใจไหมครับ
ใช่
อย่างครับ
มั่นใจ
โอเคป่ะคิวเดี๋ยวให้พี่คิวก่อนนะครับเลบอน เลบอนรอ
ให้คิวไปไกลๆก่อน
สวยครับคิว เฮ้ย มั่นใจได้แล้วเหรอเยี่ยม สวยครับคิวโอ้ยคิวได้แล้วครับ โอเคครับครั้งแรกขนาดนี้โอเคครับ ขึ้นไปลงมาจากตรงนู้นเลยคิวลงจากตรงนู้นเลยครับมาดูคิวได้ไหม โอเคครับสวยครับ โอเคครับ โอเค เดี๋ยวเลบอนมาแล้วครับ สวยครับบอล มากระบอกที่คิวเลบอนครับ โอเค โอ้อีกแล้ว ดูท็อปครับท็อปยังไง เออ ครับสวยครับสวย โอเคสวยมาก ครับโค้งตรงนี้คิวจะพิชิตได้ไหมตรงนี้ถือว่ายากครับตรงนี้คิวได้ไหม อุ้ยได้ครับโอเคผ่านได้แล้วโอเคดีมาก โอเค ไหนเมื่อกี้เป็นไงบ้างครับคิว
สนุกครับคือเวลาเราผ่าน กีดขวางความกลัวคือเราจะได้แล้วผมคิดไว้อยู่แล้วคือมันอาจจะต้องมีแบบครั้งแรกมันจะไม่ได้เลยเพราะครั้งแรกมันอาจจะแบบเรายังไม่รู้เราไม่ชินว่าเฮ้ยโอ้โหอยู่ดีๆมันจะไปขึ้นโอ้โหขึ้นสูงขึ้นเตี้ยตรงนี้เลยหรือเปล่าแล้วเนี่ยผมลงไปล้มไปตรงนี้ใช่ไหม
อ่า
ถ้าตางต่อมาผมก็เริ่มปรับตัวได้แต่มันอาจจะยังแบบเวอร์ๆอยู่นะเพราะว่ายังเพิ่งปรับตัวไง
อ๋อแต่ตอนนี้มั่นใจเราเล่นได้แล้วใช่ไหม
สนุกครับ
สนุกใช่ไหม
ใช่อุ้ยแต่ดูมีโบด้วยโบครับโบ
โอเค อ๋อมีโบสวยอย่างนี้ด้วยเหรอ
ใช่
อ๋อมีโบแบบนี้ให้เล่นด้วยนะครับนี่ ตรงนี้นะครับ
เต้ระวัง
นี่คืออาแบงค์นะครับอาจารย์ของ อิคคิว เลบรอนอันนี้มันมีให้เล่นอะไรยังไงบ้างครับอาแบงค์ โชว์หน่อย มันเล่นอะไรได้บ้างคือลงงี้เหรอ
ใช่ครับลงแล้วก็ จะวนวนวน ว่าอย่างนี้
เอ้า
สองสามรอบอ่ะ
เหนื่อยผมได้แล้ว
อ๋อโอเค โอเคครับ นี้เราเจอกับชื่ออะไรครับ
ดีม
น้องบีม
ดีมค่ะ
น้องดีมนะครับเมื่อกี้เคยดูช่อง อิคคิว เลบรอนเหรอครับ
เคยดู
อ๋อได้กดติดตามไหมดูหรือไม่ติดตาม
กดติดตามค่ะ
โอเคขอบคุณนะครับนี่คือน้องดีมนะครับกดติดตามเมื่อกี้เข้ามาทักอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ
11ครับ
11อ๋อ IQ 9 ขวบ
ดูแต่ลูกช่วยชีวิต
เป็นพี่
อ๋อดูลูกช่วยชีวิต ชอบใครในเรื่องเนี้ย
ชอบอีคิว
ชอบพี่คิวโอเคครับ ขอบคุณมากครับดีมเล่นให้ดูหน่อยไป โอเค อ่ะคิวตามไป
ทำแบบพี่ดีม
ตามแบบพี่ดีมไป
ขอปรับตัวก่อนนะพี่รอบแรกผมอาจจะยังไม่ได้
โอเค ก็ได้อยู่นะ โอเคครับ โอ้
หาลูกบอล
มาให้ได้นะไอคิวมาให้ได้
เอาไว้เตี้ยๆแล้วค่อยปั่นให้สูง
เออไป ดี ดีเหมือนเลี้ยวปกติเออ โหรองเท้าแม่งแจ่มจัด ขึ้นไปข้างบนก่อนก็ได้ถ้าพี่ก๊อฟไม่มั่นใจ
ไปบ้าน
ไปไหนไปโอ้ ทุกคน โอ้
ต้นไม้เลย
โหเป็นไงวะบอก
หมดเปียกนะ เปียกครับทุกคน
ค่ะ
ได้ประมาณนี้แหละพ่อก๊อฟเล่น
เนี่ย
เล่นรอบแรกไงเขาขอฝึกก่อน
นะ ดีอย่างนั้นแหละ ไปไปไปขอ ไปเลยเออ
สำเร็จครับ
เออ
หนึ่งรอบ กว่าจะได้ครับเป็นสนามที่ยากพอสมควรสำหรับพ่อกอล์ฟแต่ก็ทำได้เพราะว่าต้องขอบคุณจานคิวกับจานบอล
มา ฮะ
โอเคครับ
โอ้โห เอาละครับพี่คิว
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
แชร์
subscribe จะได้ไม่พลาดคลิป
ใหม่จาก
อีคิว
คิวเลบอน
Family
สวัสดีครับวันนี้พ่อกอล์ฟมาแบบ special ครับเพราะว่าเราจะให้นี่ FC คิวแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยเล่น pump track
คนนะครับ
น้
เจมส์ครับ
องเจมส์น้
พีครับ
องพีน้องอะไรครับน้องกันน้องเต้เต้น้องฟุ๊ก
การครับ
เนี่ยครับ
ชนะไม่มีอะไรแจกวันนี้จะเอาอะไรครับไม่มีอะไรแจกเลย
เอาเนี่ยขอเสื้อพี่คนนี้
โอ้โห
เอ้ยเอ้ย
น้องชื่ออะไร น้องเปานี่น้องเปาอันนี้คือน้องเปา
เปา
ก็
แต่น้อง
แข่งระดับโลกครับแข่งระดับโลกที่สอง
ไม่อะไรนี่ถือว่าเป็นไฮไลท์
เฮ้ย
ขอเสื้อ
น่ะ
เขาบอกว่าเขาชนะขอเสื้อถ้าชนะเดี๋ยวเราจะใส่ตัวไหนกลับบ้าน
ไหนอ่ะ ผมขอเสื้ออีคิวครับ
ขอเสื้อคิว
เอาใจคิว
อ่ะใครชนะได้เสื้อไปเลยฮะ
โอเค
เดี๋ยวแป๊บนึง
หนูอ่ะ
แป๊บนึง
อ่ะ
อันนี้ตรงนี้ถลอกแล้วตรงเนี้ย
เป็นอะไรอีกครับ
สะกิดทั้งวันเลยวันนี้
โอ้โหคนนี้อีกแล้ว
ว่าไง